โห นี่จะให้กินถึงกี่เดือนเนี่ย นี่สามเดือนยัง
ยัง
ยังไม่ถึงอ๋อ
ดูดูดิ
จะไปกินกับเขาด้วย
เอากับเขาด้วย เมื่อลองได้ริมรสแล้ว
ชุดนี้รอกล้วย สรุปแล้วเมื่อออกตอนกลางวัน
ตัวเดียว
หนึ่งตัว
ตัวเมีย
ตัวเมียนะ
เออ
แยกไว้ของแม่ ได้ตัวเมีย หนึ่ง ตอนแรกนึกว่าจะได้แฝด ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งสาว โอ้โหยังกันใหญ่ยังกันใหญ่ ก็คอกดินนะครับง่ายๆครับนี่ แค่นี้นะครับ อยู่ได้รวมเกือบร้อยนะครับตอนนี้เก้าสิบกว่าแล้วนะครับเพิ่มขึ้นมาตัวเล็กตัวน้อยด้วย เก้าสิบกว่าตัวแล้วนะครับ หลังจากที่เราขายไปเหลือไม่ถึงนะตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยเก้าสิบกว่าแล้ว นี่รุ่นนี้ รุ่นนี้กี่ตัวแล้วตอนเนี้ย
นะ
ตัวเล็กๆไง
สิบ
สิบแล้ว รุ่นเล็กมาสิบแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับผมถูกใจอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เห็นว่ามีประโยชน์ฝากแชร์เข้ากลุ่มด้วยนะครับผมนะขอคนละแชร์นะครับขอคนละแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเพจตามไปเบิ่งนะครับผม กับผมน้าหน่อยตามไปเบิ่งนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นประจำ การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะสัตว์เศรษฐกิจนะครับผมเลี้ยงง่ายสร้างรายได้ให้เกษตรกรผู้เลี้ยง ระยะการตั้งท้องสี่เดือนยี่สิบวันไม่เกินห้าเดือนออกลูกแน่นอนนะครับผม ตัวที่แข็งแรงสุดๆนะครับผมนะ ปีหนึ่งสองท้องสบายๆนะครับ ยังไม่ได้เลยสาม อ่าสองปีในสามท้องได้เห็นนะครับ สองปีสามท้องยังไงก็ได้นะครับอืม ลูกออกมาเป็นล็อตๆตรงนี้ครับ หลังจากที่ออกลูกแล้วประมาณยี่สิบวันนะครับผมนะแม่ก็จะการจับสัตว์ใหม่นะครับผม ก็สามารถทับผสมพันธุ์ได้อีกนะครับหลังจากที่ออกลูกประมาณยี่สิบวันนะครับ เป็นแนวทางความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม กดติดตามไว้กดติดตามไว้ถ้าท่านชอบกดติดตามไว้นะครับผม ที่นี่อยู่ง่ายๆครับ คอกนอนดิน หลังจากที่ กลางวันก็ให้กินข้าวโพดนะครับผม กินข้าวโพดสับ กินกระถิน ก็จะเริ่มเข้าโรงเรือนแล้วครับเย็นแล้วก็จะ เริ่มเข้าโรงเรือนแล้วนะครับฮ่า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  จะเป็นอย่างเงี้ยมีประลองวุฒิกันก่อนนอนนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่น่าสนใจน่าเลี้ยงนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาอาชีพอยู่ มีพื้นที่ไม่เยอะนะครับผมอยากจะมีอาชีพ เป็นเกษตรกร ก็ การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับผม ฝากแชร์นะครับผมถูกใจฝากแชร์นะครับ